เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด สิบเก้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะวันนี้ติดเชื้อเพิ่มอีก สิบเก้า รายนะคะยอดรวมสะสมก็ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายและมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคค่ะวันนี้ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยในวันนี้นะคะก็พบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อรายใหม่อีก สิบเก้า คนค่ะทำให้มีจำนวนผู้ป่วยสะสมรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนนะคะจำนวนผู้ที่รักษาหายแล้วนะคะมีทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยแปด คนค่ะกลับบ้านเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเก้า คนแต่วันนี้ก็เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะรวมประเทศไทยเสียชีวิตเป็น สี่สิบแปด คนแล้วค่ะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก หกร้อยห้าสิบห้า คนโดยผู้เสียชีวิตวันนี้เป็นชายไทยวัย ห้าสิบ ปีค่ะอาชีพขับรถแท็กซี่ซึ่งมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานและก็ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะคะมีประวัติสูบบุหรี่ค่ะและก็รับส่งผู้โดยสารที่ไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินีนะคะโดยวันที่ สิบแปด มีนาคมเริ่มป่วยด้วยอาการหายใจลำบากและก็มีไข้ต่ำจากนั้นเข้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ยากลับไปทานที่บ้านแต่อาการไม่ดีขึ้นจึงเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาด้วยอาการไข้สูง สามสิบเก้าจุดห้า ค่ะมีอาการปวดเมื่อยหายใจลำบากเสมหะเพิ่มขึ้นซึ่งผลการยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะและต่อมาอาการก็ค่อยๆแย่ลงค่ะจนกระทั่งมาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ดูต่อกันที่ธนาธรไม่รู้นะคะว่าแม่ของตนเองได้รับจดหมายจากนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ยืนยันว่าวินาทีนี้ทุกคนต้องช่วยประเทศ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าค่ะซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่นะคะได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลส่งจดหมายเทียบเชิญ ยี่สิบ มหาเศรษฐีของประเทศไทยเข้ามาร่วมเสนอแนะโครงการและความคิดเห็นในการช่วยกันแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งหนึ่งในรายชื่อนั้นมีชื่อของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดาของตัวเองอยู่ด้วยค่ะโดยบอกว่าในเรื่องนี้ตนเองไม่ทราบเรื่องและมารดาก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรนะคะแต่ส่วนตัวมองว่าไม่เพียงแค่ ยี่สิบ รายชื่อมหาเศรษฐีเท่านั้นที่จะช่วยเหลือประเทศในสถานการณ์แบบนี้ได้แต่ภาคเอกชนหลายแห่งก็สามารถช่วยเหลือได้ค่ะเหมือนกรณีที่ภาคเอกชนเข้าไปช่วยเหลือในการผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลก็ถือว่านี่เป็นการช่วยเหลือสังคม ส่วนกรณีที่มารดาตนเองไปบริจาคเงินบริจาคสิ่งของจำเป็นช่วยเหลือประชาชนก็ย้ำว่าเป็นเรื่องที่มารดาทำเองโดยไม่ได้ปรึกษาตนเองด้วยส่วนการผ่อนคลายมาตรการตามพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลนั้นส่วนตัวมองว่ารัฐบาลต้องรักษาสมดุลระหว่างการดำเนินการทางเศรษฐกิจและการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งหากรัฐบาลจะใช้มาตรการกึ่งปิดกึ่งเปิดรัฐบาลก็ต้องหาแนวทางการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบให้ทั่วถึงโดยการผ่อนปรนมาตรการต่างๆรัฐบาลยังต้องหาแนวทางป้องกันด้านสาธารณสุขซึ่งโมเดลกึ่งปิดกึ่งเปิดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะเข้ามาดำเนินการได้ในช่วงนี้ก็ขอฝากถึงรัฐบาลคำนึงถึงปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นหลักด้วย ไปดูตัวเลขของการยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทกันบ้างธนกรเผยนะคะตอนนี้มีการยื่นแล้วกว่าสอง สองวันทะลุหลักล้านแล้วค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทโดยบอกว่ากระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์เป็นวันที่สองค่ะซึ่งประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์กว่าล้านคนได้มีการยื่นขอทบทวนนะคะทางเจ้าหน้าที่เครือข่ายคลังจังหวัดแล้วก็ทางจังหวัดก็จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและก็การประกอบอาชีพตามที่มีการลงทะเบียนไว้ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะทางนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะก็ขอให้ประชาชนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์เตรียมเอกสารด้วยนะคะอาทิภาพของผู้ทบทวนสิทธิ์แบบประชาชนรูปถ่ายที่ยืนยันการประกอบอาชีพจริงๆหรือบิลค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าเมื่อทบทวนสิทธิ์ผ่านก็จะได้รับเงินเยียวยาทันทีเป็นเวลาสามเดือนค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะคะ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนตอนนี้แบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะคือกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว สี่จุดสอง ล้านคนซึ่งกลุ่มนี้ได้เริ่มต้นโอนโอนเงินเข้าบัญชีแล้วและก็จะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้ค่ะกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม หกจุดสาม ล้านคนก็จะทยอยได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะให้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ให้แจ้งข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมแล้ว สี่จุดสี่ ล้านคนสำหรับคนที่เหลืออีก หนึ่งจุดเก้า ล้านคนขอให้เร่งเข้าไปกรอกแบบออนไลน์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในหัวข้อขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเพื่อจะได้ทราบผลการคัดกรองส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ สิบจุดหก ล้านคนก็ไปทบทวนนะคะขอยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะในหัวข้อยื่นทบทวนสิทธิ์ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น